เอาไปกินข้าวข้างหน้าเลยทางไหนครับ
อ้าวแล้วแต่ค่ะไม่รู้เหมือนกันว่าไม่เคยไปกินข้าวของเจ้าภาพค่ะ ซื้อกินเอง
งั้นนั่นแหละสิไปซื้อกินเอง
ก็ซื้อกินเองนั่นแหละครับแต่ว่าออกทางใด
อ่าครับขอโทษออกประตูเนี่ยนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ โอ้โห ยังแจ่มเลยครับ โอ้พี่น้องเฮา สวัสดีครับผม พอกันทั้งช่องฮ๊อดดี้ลำเพลิน Official ครับ ตั้งอยู่ใส่ทางออก ตอนนี้เขามาหอดงานแล้วครับ แม่โดมสวัสดีครับแม่โดมสวัสดีครับแม่โดมคนสวยครับ
แม่
เอ็ดพึ่งวึ่งพึ่งวึ่งใช่ไหม
จุดหน้าประตู
เออ
เพื่อความปลอดภัยของประชาชนพี่น้องชาวหนองแวงควงและพี่น้องใกล้เคียงนะครับ
ยังคือเป็นวุ่นวายเถอะเนาะ
ช่วยตอบผมด้วยครับ
โอ้เป็นน้องน้ำตัวนี้ไหม สมพ่อแม่นหรือไหม เออ ปาด ฮะ
มั่วมันบ่ครับ เอามีนี่เขียนเสื้อนี่เขียนเสื้อนี่ ความรวดเร็วเจ้าหน้าที่มันก็เลยพันมาอีกคนนึงปฏิเสธบัตรให้
ปาดคนมาหาแล้วพี่น้อง โอ้คนแล้ว
นะครับเจ้าหน้าที่สองนสองแวงควงที่เราตกลงกันไว้นะครับ
ได้งัวไปเลี้ยง
ว่าจะไปกินโต๊ะจีน
ขอขอขอบคุณครับ เจอเจ้าหน้าที่
ปาดเบิ่งของว่าเพิ่น
อาวุธครับ
เบิ่งของว่าเพิ่นปาด บอก ปาดสถานที่แบบ อึดอัดจังหน่อยนะครับ อึดอัดจังหน่อย สถานที่บ่ใหญ่ปานใดนะครับ แล้วก็ไงแห้ง ปาดขอกงัวเพิ่นไหม คุณน่ะ แน่นอนเหรอ ก็ทะลุออกมาพี่ครับพี่น้อง
ร้านค้ามื้อนี้
โอ้โหทางนอกหมดเลยครับเพิ่นไม่เข้าไปข้างในสถานที่มันแคบมันแคบ
ข้างหลังข้างเขาห้องยัง
สมพ่อเพิ่นว่าเขาทางหน้าบ่ได้หรือไม่เนาะ เพราะตอนเฮามาเฮาเขาทางหน้ามาบ่ได้ครับพี่น้องครับ ผมก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นน้ำหยังบัดนี้พ่อพ่อมาเห็นแล้วอ๋อ
เข้าใจเลย
เข้าใจเลย โอ้ย เบิ่งอันเพิ่นเอาน้ำมัน เติมน้ำมันบ่เติมน้ำมันบ่
ผู้ใดอยากได้งัวไปเอานะ
โอ้ยอยากได้งัวอยู่แล้วครับผม
ไอ้บ่ไปเฮ็ดบุญเด้อเอาจังหวะ
ไอ้ตัวเฮา ไปหา งัวตัวละร้อยตีแล้วเขาจะว่า ปาด น่ากิน ปิ้งไก่เด้อปิ้งไก่ปะ
อ้าวพี่น้องครับเข้ามาพบกับนี่ครับ
ตำกล้วยนะคะแล้วตำหุ่งนะคะ ตำมะยมตำกล้วย
พาดพี่น้องครับ
ส้มตำค่ะ
อันนี้สารพัดตำเลยครับนี่
น้องคอนวอย
โอ้ย ข้างเขาเด้อพี่น้องครับ
พี่น้องครับเอาไปฝากพ่อโจจ้ะ
โอ
ตำกล้วยตำมะฮุ่ง้ค่ะ
ย บอดเห็นบ่ได้เนาะบอดเห็น ตายสิเฮา
จ้าสี่สิบบาทจ้ะลูก
เอาบ่ครับ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวไปกินเขาคนนี้เห็นว่าอะไรเนาะ
เอ๊ะ เดี๋ยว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 กลับมาครับขออนุญาต เอาอยู่ในสิจัดตำกล้วยจะครบหนึ่ง
ปาด ขึ้นนะครับ
พูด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  ซุปตาทันไหม เรียก
พี่น้องเห็นบ่แอดมินฟื้นแล้วครับแอดมินฟื้นแล้ว
เดี๋ยวนี้ พี่ปั๊บ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นยังไง
เป็นไงบ้าง
ไข้ขึ้นไป ยังบ่ทันไข้อยู่ติ บ่จ้อยละติ สู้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 
สู้ๆครับ
สู้สู้ครับ หายไปไป แอดมินโอ้ โอ้ยสู้
เพิ่งเพิ่งเพิ่งมาถึงนานแล้วนะ
เพิ่งมาถึงนานแล้วติ
ขออยากพาพี่น้องงานเบิ่งบรรยากาศข้างใน
โอ้ ครับผม
สวัสดีครับ
ยังมาในหูอยู่ครับผม <laughs> โอ้ปลาหมึกตัวบักยังไงเลย เขาสิกินยังวันนี้ฮะ
ฮะ
ปลาพี่น้องครับ
แอม
แต่ว่าเฮาสิมาสั่งตำ บัตร
ทำมึงหันเนาะ
คือบัตรที่เข้าไปพู้นแหล้ว
เงินละ
นี่ครับ นี่บ่พ้นร้านก๋วยเตี๋ยวคือเก่าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตซื้อ
ฮะ พี่ พี่ อ๋อพี่ทางเขาพี่น้อง ทางเขาแคบๆคนย่างเขามาได้อยู่แต่ว่าห้าม ตักละยี่สิบสามตักห้าสิบ
โมเมนต์โมเมนต์ตัวนี้เนาะ
อันนี้เขาเอิ้นหยังนี่
อันนี้เขาเอิ้นดวงหยังครับ
สาคูป่ะ
แม่นบ่
บ่แม่น
แม่นแม่น
บ่แม่น
เดี๋ยวเอาตัวนี้นำ
ตัวด้วงมะพร้าว
เนาะ
อันนี้ เขียดครับ ที่ผม
เอานี่เอาเดี๋ยวร่วมร่วมได้ไหมครับแม่
ได้สามอย่างห้าสิบ
อ้าวสามอย่างห้าสิบ
เอาดวง
เขียด
เขียดแล้วก็ ปะตะกะ
ตั๊กแตนโอ้โหนี่ครับ อันนี้เขาเอิ้นตั๊กแตนหยัง
ปะตะกะ
ปะตังกะ
แล้วดวนร่วมมาได้เสียดาย
อันนี้ บ่รถด่วนนี่แพงกว่าหมู่แม่นบ่
เนี่ย
รถด่วนเจ็ดร้อยโลหนึ่ง
โลละเจ็ดร้อย
แมน
มีเจ็ดร้อยครับพี่น้องโลละเจ็ดร้อย
โอ้โลละเจ็ดร้อย
สามอย่างห้าสิบรวมได้จ้ะ
อันเดี๋ยวจักสิบห้าบาทได้บ่นี่
<laughs> บ่ได้ตักยี่สิบบาท
แน่นอนดีๆครับ นี่อาหารรอบดึกเข้านี่ครับย่างดีเลยครับนี่รอบดึก รอบดึกนี่
นอนกินกิน
กับข้าวเหนียวร้อนๆนี่โอ้โห
แล้วยังดำง่ายเลย
สุดยอดเลย เอามีร้านขายอีกเด้ข้างนอกอะย่างไปเบิ่งอีกนะ
ย่างออกไปเลยเนาะ บักลายเลย
แม่นเดี๋ยวไอ้ย่างไปซ่อมมึงจักหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ห้าห้าพ่ออีกห้าพ่อของดี เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ทางนี้นะสิบ่มีหยังดอกครับ อ๋อ เป็นร้านน้ำครับ แล้วก็ของเล่น ไม่มีอะไรเลยครับ สรุปเฮาก็สิมากินก๋วยเตี๋ยว ที่นี้นะครับ ก๋วยเตี๋ยวนะครับ บ่มีหยังแล้ว วุ้นเส้นครับ
เป็นวุ้นเข้าใจสวัสดีครับ เอ่อ เอา
สวัสดีครับ
มีเหลือง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับได้หยังกินคือกันน่ะบ่ครับ <laughs>
กิโลฮะ
ไหน เอาโต๊ะนี้เลย เอาพี่น้องเขาสั่งเรียบร้อยแล้วก็ขออนุญาตนะครับ กินก๋วยเตี๋ยวตันตันเอามาเบิ่งดู
ไปไหน
เอามาเบิ่งดูอุปกรณ์นี่ไหมนี่ไหมนี่ไหมในซองเขานี่ไหม
เอามาเบิ่ง นั่นแหละ
โอ้ ร้อนร้อนเออเออเออห้วยห้วยห้วย
ไปทางคุณบ่ หย่อนแขน
อันนี้เลยครับพี่น้องเขา
ขอดวงมะพร้าวจากตัวหนึ่ง
ด้วงมะพร้าวหมายถึงเออเออโอ้
แสบไหมเนี่ย
ไม่เคยกินนะครับผมเชื่อแรกในชีวิตเลย กินยังไงมัน
ขออยากหั่นกล่อง
เด็ดหัวมันออกบ่
บ่บ่มันกินทั้งหัวเลยเด้
อืมงับ เป็นไง
ครับ
จับอยู่ ไปแล้วครับพี่น้องครับ พบกันคลิปหน้าครับ
ทางตอนนี้ขออยากกินข้าวกันครับขอบคุณทุกการติดตามครับ
ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ